อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
คุณผู้ชมคะ การนำเสนอข่าวเที่ยงวันทำข่าวของเราก็เข้าสู่ช่วงที่สามแล้วค่ะ ช่วงที่สามของการนำเสนอข่าวทุกวันอังคารค่ะ จะเป็นการนำเสนอของโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ นะคะ แล้ววันนี้เองก็เป็นวันที่เก้าธันวาคม พรุ่งนี้เป็นวันที่สิบธันวาคม
ครับผม
คุณทราบไหมเป็นวันอะไร
อ๋อ เป็นพระรัฐธรรมนูญครับ เพราะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ รัชกาลที่เจ็ด
ค่ะ
ครับ ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นหลักปกครองประเทศนะครับ ให้แก่ประชาชนชาวไทย
ค่ะ ค่ะ เรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ และวันพรุ่งนี้เองนะคะ เป็นวันที่สิบธันวาคมค่ะ เป็นวันเปลี่ยนแปลงนะคะ เราย้อนรำลึกนึกถึงนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นวันที่คล้ายวันเปลี่ยนแปลง เราเรียกวันนี้ว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญค่ะ เป็นวันที่ประเทศชาติเราได้รัฐธรรมนูญนะคะ ในระบอบประชาธิปไตย โดยมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ และในวันนี้เองค่ะ คุณผู้ชมคะ เราได้เชิญนะคะ แขกผู้มีเกียรติของเราสองท่านค่ะ ซึ่งท่านอยู่ในโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทั้งทั้งสองท่านนี้ดูนะคะว่าการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยมีผลนะคะ มีอิทธิฤทธิ์มีบุญอย่างไรในการที่จะช่วย ประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ ด้วยบุญญาฤทธิ์แห่งการสวดมนต์ค่ะ ท่านแรกค่ะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนะคะ ดรพิชัยโตวิวิทย์ค่ะ ท่านเป็นเลขาธิการโครงการสวดมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณสันเพชรจันทเสน ท่านอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสันเพชร
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ผม
ค่ะ ทุกวันอังคารนะคะ คุณสันเพชรกับดรคะ เราจะเจอกันตลอดนะคะ
ใช่ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็คงจะสอบถามอาจารย์วิชัยตรงๆเลยนะครับว่าการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรตินะครับจะมีผลอย่างไรต่อประเทศชาติ แล้วก็โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ครับ
จะมีช่วยให้ประเทศชาติประคองได้อย่างไรครับ
ครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับสำหรับโอกาสเช่นนี้ ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
คิดว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะประเทศชาติเนี่ยประกอบด้วยเสาหลักสามเสาด้วยกัน
ครับ
คือมีคำว่าชาติไม่พอต้องมีศาสนานะมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วเรามีพระมหากษัตริย์ด้วย ทั้งสามเสาเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันอย่างสมบูรณ์อย่างแข็งแรง
ครับ
นะครับนี่การที่จะทำให้ อะไรก็แล้วแต่ที่จะให้แข็งแรงขึ้น นะ หลายท่านอาจจะมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย กฎหมายเราจะเห็นว่าเป็นเรื่องของการที่จะเอาการบังคับจากข้างนอกนะฮะมาบังคับบุคคลให้อยู่ในระเบียบวินัยในในให้เป็นระเบียบขึ้นมาเพื่อความสงบ
ค่ะ ค่ะ
ร่มเย็นของของประเทศชาติ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าการที่บ้านเมืองจะสำเร็จได้จะจะมีความสงบสุขได้อย่าง มั่นคงและยั่งยืนนี่นะครับ
ค่ะ
นั่นจะต้องเกิดจากภายในจิตใจของเราเนี่ย <coughs> จะมีความมั่นคงมากกว่าจะมีความ
ค่ะ
แน่นอนแล้วก็ทำให้ง่ายต่อการปกครองมากกว่าด้วยเพราะฉะนั้นการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติชื่อก็บอกอยู่แล้วครับหนึ่งมีคำว่าสวดมนต์อยู่
ครับ ครับ
สองกินการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสวดมนต์เนี่ยในที่นี้ผมผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหรือผู้ชมที่เคารพทุกท่านคงจะทราบดีครับว่าการสวดมนต์เนี่ยได้อานิสงส์อะไรบ้างแต่ในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สอนเคมีอยู่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาสามสิบกว่าปีเนี่ยแล้วเคยเป็นหัวหน้าภาควิชาเคมีมาก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ของเรา <coughs> ได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ การสวดมนต์เรื่องจิตวิญญาณศาสตร์ทั้งหลายมา ยี่สิบ กว่าปีมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อยากจะขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆตรงนี้ครับว่า เวลาเราสวดมนต์นะครับ
ค่ะ
ยิ่งสวดกันหลายคนก็ยิ่งดีใหญ่ คือสวดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะสร้างพลังบวกขึ้นมาครับ
ค่ะ
เวลาเราสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยมันจะมีพลังออกมาจากจิตของเรา
ครับ
ค่ะ
จากจากคำที่เราสวดมนต์ออกมาด้วยโดยเฉพาะยิ่งๆภาษาบาลีเนี่ยมีการศึกษามาพบว่าเป็นภาษาที่เข้ากับธรรมชาติได้ดีที่สุดภาษาหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราสวดมนต์เป็นภาษาบาลีออกมาแล้วเป็นเป็นคำธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเป็นมงคลฮะ
ค่ะ
เป็นเมื่อเป็นมงคลก็คือเราสร้างพลังบวกขึ้นมาซึ่งเรามองไม่เห็นฮะแต่พลังบวกนี่มันจะมีการหมุนมีการหมุนตามเข็มนาฬิกาเรียกว่าเป็นพลังบวกซึ่งผมเคยมาออกในรายการนี้แจ้งชี้แจงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นพลังลบเนี่ยจะทิศทางตรงกันข้าม
ค่ะ
บังเอิญไปตรงกับไอ้ ประเพณีของพุทธศาสนาเรา
ค่ะ
เวลาเราเวียนเทียนเราจะเวียนขวาตามเข็มนาฬิกา
ค่ะ
เวลาเวียนศพเนี่ยเราเวียนซ้าย <laughs> อย่างเงี้ย
ค่ะใช่
มันผมศึกษามาแล้วเนี่ยพบว่าการสวดมนต์ก็ดี <coughs> หรือการนั่งสมาธิก็ดีเนี่ยจะทำให้เกิดพลังบวกขึ้นมาพลังบวกตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะทำให้ น้ำในร่างกายเราเซลล์ในร่างกายของเราให้มีการเรียงตัวอย่างมีระเบียบแบบแผน ซึ่งจะทำให้เกิดพลังขึ้นมาทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วเนี่ยเรายังได้ปล่อยพลังนั้นออกไปยังบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมนต์ก็จะทำให้เกิดผลดีคือคือเป็นมงคลเป็นพลังบวกขึ้นมากับตัวเองและก็ต่อต่อประเทศชาติด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อกี้ถามว่าจะมีผลดีต่อยังไงกับต่อประเทศชาติก็คือ
ค่ะ
ถ้าผู้ที่มาสวดมนต์มันรวมกันเยอะๆเนี่ยนะเราก็จะได้หนึ่งคนที่มาสวดเนี่ยจะได้มีความมีจิตที่ที่แน่นอนที่มีความสงบ
ค่ะ
แล้วเมื่อมีความสงบมีสมาธิแล้วเนี่ยสติปัญญามันจะมาเองนะว่า
ค่ะ
อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะออกมาเองโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติของมัน
ค่ะ คุณผู้ชมเมื่อฟังอาจารย์พูดนะคะ อาจจะคิดว่าอาจารย์เคยบวชเป็นพระมาก่อนหรือเปล่าถึงพูดแบบนี้ แต่ไม่ใช่ค่ะ อดีตนะคะ ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะวิทยาศาสตร์ สอนเคมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยคือจุฬานะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามทางด้าน เอ่อ คุณสันเพชรกันบ้างนะคะ ว่าท่านมีอะไรเพิ่มเติมที่จะเสริมจากที่อาจารย์ได้กล่าวไปบ้างไหมคะ
ครับ ในฐานะที่เคยศึกษาพุทธศาสตร์นะครับ ก็ท่านจะรู้ครับหัวใจของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานสำเร็จได้ด้วยใจนะครับ
ค่ะ
ศาสนากฎหมายเป็นเพียงบังคับมนุษย์ บังคับคนในสังคม ได้เพียงแค่กายและวาจาเท่านั้น แต่ศาสนาสามารถที่จะควบคุมทั้งกายวาจาและจิตใจนะครับ การสวดมนต์อธิษฐานก็เป็นกุศโลบายหนึ่งครับในการที่จะให้เรามีจิตใจที่สะอาด ผมเปรียบอย่างนี้ครับ เหมือนกับว่าคนเราเนี่ยอาบน้ำชำระกายวันละสองครั้ง แต่ไม่เคยอาบน้ำชำระใจเลย ขออ้างอิงคำพูดของท่านดรพิชัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือเมื่อกายเราชำชำระแล้วแต่ใจเราไม่ชำระเนี่ยเราแห่งเราทำงานไปเนี่ยเราเราไม่ได้สวดมนต์ปฏิบัติเลย ก็เหมือนกับมีการฝุ่นแห่งโลภโกรธหลงเข้ามาในจิตใจของเรานะครับ จิตใจเราก็สกปรกหม่นหมองขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้สติปัญญาก็อาจจะขาดขาดสติไป ขาดปัญญาในการพิจารณาอะไรควรอะไรไม่ควรอย่างที่ดรท่านว่าไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์มีส่วนหรือมีผลอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อการปกครองไทย ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าทุกท่านถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางคณะสงฆ์ก็มีหมู่บ้านศีลห้า
ค่ะ
นะครับ แค่ปฏิบัติตามนี้ บ้านเมืองเราคงไม่วุ่นวายถึงขนาดนี้หรอกครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เป็นเพียง จุดประกายเล็กๆของโครงการสวดมนต์ที่เราอยากจะให้ ในฐานะชนชาวไทยที่นับถือพุทธศาสนิกชนเอ่อพุทธศาสนาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ควรที่จะหันมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อให้มีสติปัญญาให้รู้ว่า
ค่ะ
ไม่ว่ากลุ่มชนใด ก็เป็นพี่น้องชาวไทยด้วยกันนับถือศาสนาพุทธด้วยกันนะครับมาปฏิบัติธรรมร่วมกันดีกว่านะครับตรงนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับก็อานิสงส์ก็มหาศาลเลยนะครับกับการสวดแต่ละครั้งนะครับยิ่งรวมพลังได้จำนวนมากเท่าไหร่ก็อานิสงส์ยิ่งมากเท่านั้นเลยทีเดียวนะครับ
ต้องครับ
ค่ะ
ก็คงอยากจะเรียนถามอาจารย์พิชัยครับว่าพรุ่งนี้วันรัฐธรรมนูญแล้วนะครับอยากทราบทัศนะของอาจารย์ว่าตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะครับรัฐธรรมนูญไทยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็ถ้าเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญบ่อยๆเนี่ยครับจะมีผลต่อประชาชนคนไทยไหมครับอาจารย์ครับ
อืม อืม เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะเห็นว่า เมืองไทยเราประเทศไทยเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญอยู่ไม่รู้
ครับ
กี่สิบกว่าฉบับแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> เอ่อ
ครับ
การที่เหตุที่มีการเปลี่ยนแปลง กฎหมายโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมาย หลักหรือเป็นเป็น กฎหมายแม่ของทุกๆของกฎหมายอื่นๆทั่วไป
ครับ
เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
ผมกำลังคิดอยู่ว่า <coughs> ที่ที่เรา เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆก็เกิดมีปัญหาทุกครั้งจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเสมอปัญหานี้เกิดจากอะไร
ค่ะ
ก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละเกิดจากประชาชนคนไทยนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พยายามจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินบ้างหรือจะมีความโลภโกรธหลงอย่างที่คุณสรรเพชรพูดไปเมื่อกี้นี้ว่า
ค่ะ
พอมีมีมี กิริยามีกรรม กายวาจาใจอย่างที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่มันไม่สงบไม่นิ่งเกิดสติขาดสติขาดปัญญาขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะพยายามก่อความวุ่นวายขึ้นมา เมื่อก่อความวุ่นวายขึ้นมามันก็จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ต้องมีการ
ค่ะ
ปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เราหวังว่านะฮะ ถ้าหาก ผู้นำของประเทศเรา นะฮะ ใช้นโยบายที่มันที่มันดีที่มันถูกต้องได้มั่นคงอ่ะก็คือการพัฒนาจิตใจ
ค่ะ
ของคนคนของคนไทยเราด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็รู้สึกว่า มีแนวทางที่จะทำให้เกิดดีขึ้นอย่างที่คุณสรรเพชรพูดเมื่อกี้นี่ว่า เรามีหมู่บ้านศีลห้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขอให้แค่มีศีลห้าเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขได้มากเลยนะฮะแล้วศีลห้านี่แหมอยากจะขอขออนุญาตใช้ คำพูดของท่าน เจ้าคุณพระพรหมวชิรญาณเคยแนะนำหรือ คุยกับผมว่า
ค่ะ
ศีลห้าจริงๆแล้วมีคำคำเดียวคือ
ค่ะ
คำว่าเมตตา
เมตตา
เมตตา
เออมีคำว่าเมตตาเท่านั้นแหละ นะไม่ว่าจะข้อที่หนึ่งก็เราก็เป็นเมตตาต่อสิ่งมีชีวิต
เมตตาผู้อื่น
อ่าเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตไม่แต่สัตว์ก็ก็ก็เมตตาเขาด้วยอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ฆ่าเขา
ไม่ฆ่าเขาไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ข้อสอง
ไม่ลัก
เมตตาต่อเจ้าของทรัพย์สิน
ไม่ลักทรัพย์
ไม่ลักทรัพย์ไม่ขนคนอื่นเขาเมตตาต่อเจ้าของทรัพย์สินที่เราเราไปเห็นเข้า
ค่ะ
เออนะไม่ไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าของก็ควรไม่ควรจะไปขโมยเข้ามา
ค่ะ
ข้อสาม
กาเม
เมตตาการไม่ก็ไม่เมตตาต่อคู่ครองของของเขา
เมตตา ต ตัวเราด้วยตัวเขาด้วย
เออตัวเออเราก็จะได้ไม่ต้องไปเออไปไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดของเขาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ข้อข้อสี่ก็เมตตาต่อผู้ที่เราเจรจาด้วยไม่พูด
ค่ะไม่มุสา
ไม่มุสาไม่พูดเท็จใช่ไหมส่วนข้อห้าเนี่ยสุราเมรัย
ค่ะ น่าจะเมตตาตัวเองมากที่สุดนะคะ
เมตตาต่อตัวเองที่ว่าเมาแล้วไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะเนี่ยผมผมชอบที่ท่านเจ้าท่านคุณพระพรหมวชิรญาณเนี่ยเคยแนะนำไว้ผมจำไปอีกนานเลยเพราะว่าเคยนิมนต์ท่านไปไปบรรยายนะฮะแล้วท่านก็สรุปให้ฟังผมก็จำตั้งแต่นั้นนั้นมาตั้งมาละสิบกว่าปีแล้วครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะแต่ก็ยังจำนั้นอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราคนเรามีความเมตตาขึ้นมาในหมู่บ้าน นะฮะก็จะทำให้หมู่บ้านนั้นน่ะเต็มไปด้วยความสันติสุขมีความสุขมีความร่มเย็นขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำไปสู่สติปัญญาที่ดีอย่างที่ผมอธิบายตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีการสวดมนต์ โอเคหลายคนอาจจะบอกว่าก็สวดกันอยู่เป็นประจำต่างคนต่างสวดกันแต่พลานิสงส์หรือผลที่เกิดจากการสวดมนต์คนเดียวกับผลการสวดมนต์หลายๆคนเนี่ย
เป็นหมู่คณะเยอะ
ตามหลักของวิทยาศาสตร์นะในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชอบเอาหลักวิทยาศาสตร์มามามาชี้แจงมาอธิบายอยู่เสมอ
ๆค่ะ ค่ะ
เขาพบว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเราสวดมนต์อยู่คนเดียวเนี่ยก็จะใช้ยกกำลังสองฮะ แต่ถ้าเราหนึ่งคนหนึ่งยกกำลังสองก็ได้แค่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามีสิบคนมารวมกันสิบยกกำลังสองก็เป็นร้อยละ
ก็เป็นร้อย ค่ะ
เออถ้าร้อยร้อยขึ้นมาเป็นไง เป็นหมื่นอะ
ค่ะ
นะร้อยคูณร้อยใช่ไหมก็เป็นพันร้อยพันหมื่นอะเป็นหมื่น
ค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นทวีคูณถ้านี้เป็นอันนี้ใช่ไม่ใช่เป็นพูดขึ้นมาลอยๆเขามีการทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้ว
ค่ะ
เอาเอาแม่เหล็กพวกนี้นะฮะมาทำให้เป็นเรียงตัวเป็นระเบียบให้ขั้วเหนือไปทางเหนือขั้วใต้ไปทางใต้เนี่ยเขาบอกไม่จำเป็นจะต้องเอ่อมีทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เรียงกันเป็นระเบียบทั้งหมดถึงจะแสดงอำนาจออกมาแค่
ค่ะ
รากที่สองก็คือรากที่สองออกมานะฮะก็จะสามารถเริ่มแสดง คุณสมบัตินั้นออกมาได้พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นทวีคูณขึ้นมานะนะฮะ
แค่รากที่สองก็เห็นบุญญาฤทธิ์ของการสวดมนต์แล้ว
จะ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 เริ่มจะเริ่มแสดงที่ของของความเป็นขั้วเหนือขั้วใต้จะสามารถดูดเหล็กขึ้นมาได้ทันทีอันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นถึงได้โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติจึงได้มีการตั้งสาขาในจังหวัดต่างๆนะฮะถ้าเผื่อท่านผู้ชมมีความพร้อมเมื่อไหร่นะติดต่อมาที่สำนักงานใหญ่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าเราจะมาเปิดสาขา ให้เชิญชวนมวลชนที่สนใจทางด้านนี้
ค่ะ
มารวมกันแล้วก็มาสวดมนต์ด้วยกันมานั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ อธิษฐานนะฮะอธิษฐานที่เน้นมากที่สุดคือขอให้พระองค์ขอให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราทรงพระเจริญยิ่งยืนนานอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเราเชื่อว่าตราบใดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรายังทรงพระเจริญอยู่เนี่ยนะบ้านเมืองก็จะมีความสงบมากขึ้นไม่ว่าจะมีปัญหาเมื่อไหร่ท่านก็มี
ค่ะ
มีเมตตามีทศพิธราชธรรมต่อประเทศชาติบ้านเมืองต่อประชาพสกนิกรต่างๆเพราะถ้าหากท่านมียังมีพระชนชีพอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกเราก็จะมีความหวังว่าจะมีความสุขสงบได้
ค่ะ
ในก็เพราะจึง โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติจึงได้พยายามที่จะเอามวลชนต่างๆทั้งหลายมารวมพลังกันแล้วก็อธิษฐานขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานถ้าอยู่ได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบพระพรรษาขึ้นไปได้ยิ่งดีใหญ่
ค่ะ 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 เรามาร่วมกันสวดมนต์นะคะ
ครับ
เพื่อ ถวายพระพรให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษาขึ้นไปค่ะ
ครับ
นะคะ เราจะได้มีความสงบสุขกันนานๆนะคะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า เอ่อ การนำหลักธรรมทางศาสนามาประยุกต์ใช้ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆเนี่ย หรือเราคิดว่าเรานำแค่หลักวิชาการมาก็พอคะ เอ่อถ้า
ถามผมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถามอาจารย์ค่ะ
เอาเอาคืออย่างนี้ครับเอ่อผมคิดว่าวิชาการเนี่ยอย่างที่ผมไปจบปริญญาเอกทางเคมีมาต่างๆเนี่ยเป็นวิชาการทางด้านวิชาการเนี่ยมันเพียงเปลือกนอกเท่านั้นน่ะ
ค่ะ ไม่เข้าถึงจิตใจ
ไม่เข้าถึงจิตใจเลย
ค่ะ
นะทางที่ดีที่สุดเนี่ยควรจะเอามา พัฒนาจิตใจมากกว่าอย่างที่คุณสันเพชรเกริ่นเมื่อกี้นี่ใจเป็นใหญ่เออ
ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ
ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานตามตามหลังพุทธศาสนาเรา
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เกิดขึ้นก็เพราะมาจากจิตใจนั่นแหละเป็นคนเพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาจิตใจของเราให้มีคุณธรรมให้มีศีลธรรมให้มีคุณงามความดีขึ้นมาอยู่ในใจเรานะเราจะรู้เองเลยว่าอะไรที่ควรจะทำอะไรที่ไม่ควรจะทำ
ค่ะ
จากภายในออกมาข้างนอกเนี่ยจะมีความ งามมีความมั่นคงมากกว่าไม่ต้องมานั่งบังคับจากข้างนอกไอ้ไอ้ที่กฎหมายออกมาก็เพื่อที่จะมาบังคับให้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราจะเห็นได้ว่า ประเทศหลายประเทศนะฮะก็ใช้วิธีกฎหมายบังคับแล้วลงโทษลงโทษรุนแรงด้วยนะฮะ
เหมือนกฎหมายบังคับกาย
อ่ามันกายท่านเองแต่จิตใจอ่า
นะคะแต่ศีลธรรม บุญเนี่ยคือทำให้จิตใจเราทำดีเองได้
ถูกต้องฮะใช่ฮะนะมันก็จะเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขหรืออย่างมั่นคงนะฮะอย่างถาวรเนี่ยก็ควรจะต้องมีการพัฒนาจากจิตใจของคนไทยเรา
ครับ
ให้มีคุณธรรมผมจึงอยากจะให้มีโครงการ หมู่บ้านศีลห้าเนี่ย
ครับ
ให้ได้แพร่กระจายไปให้ทั่วถึงให้มากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้อยากจะให้มีการประกวด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกำลังคิดถึงคำวันวันตำ หนึ่งตำบลหนึ่งหนึ่งชนะผู้ชนะการศีลห้าเงี้ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับ
สมมุตินะฮะมี
ค่ะ เราเคยมีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วก็เปลี่ยนใหม่
หนึ่งหนึ่งผลิตภัณฑ์เรามีหนึ่งตำบลหนึ่งผู้ชนะเลิศในการ
สวดมนต์
รักษาศีลธรรมได้ไหมเนี่ย
อ่าค่ะ
อืม
ว่าวันวันวันวิลเลจเนี่ย one winner นะ
ค่ะ
อะไรทำนองเนี่ย
ครับ
คือโอโอโอ O W อะไรนะ
โอน
O One Village ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เป็นเอ่อ O V นะ O W
ค่ะ
เป็น O wow
โอว้าว โอว้าว นะคะ ค่ะ
เป็น O wow ขึ้นมาคือให้ให้ให้มีการประกวด
ค่ะ
ครับ
หมู่บ้านไหนที่เราเคยมีใครที่ มีการประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลห้าอย่างอย่างเคร่งครัดนะฮะแล้วทำอย่างสม่ำเสมอด้วยเราน่าจะให้มีการให้รางวัล
ครับ ครับ
ในเพื่อเป็นเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่จะทำดีต่อไปผมอยากจะขอขออนุญาตเสนอตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อยากจะให้มีการประกวดเขาเหมือนกันเขาประกวดโอท็อป
ค่ะ
ครับ
ที่ชนะเป็นห้าดาวกี่ดาวแต่เราก็น่าจะมีให้มีดาวให้กับผู้ที่ประพฤติดีประพฤติชอบนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพื่อให้เป็นตัวอย่างกับบ้านต่อเมืองครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม นับว่าเป็นแนวคิดที่ดีมากนะครับ ถ้านำไปใช้น่าจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมากเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ One Village One Winner
นะครับ
Winner
O V O W O ว้าว นะคะ คุณผู้ชมคะ
อาครับตอน
นี่เพิ่งคิดขึ้นมาได้นะนี่คิดขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็ทราบข่าวมาว่าคุณสรรเพชญจบพุทธศาสตร์มาใช่ไหมครับอยากจะทราบมุมมองของคุณสรรเพชญเองว่า
ครับ
คือพุทธศาสตร์แตกต่างจากรัฐศาสตร์อย่างไร ในฐานะที่ อ่า คุณสรรเพชญเรียนด้าน ด้านนี้มาครับผม
ครับครับขออนุญาตเสริมในเรื่องของที่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยใช้แต่วิชาการอย่างเดียวเพียงพอหรือไม่ที่ที่
ครับ
ค่ะ
ถามดรพิชัยไปนะครับ
ค่ะ
ผมคิดอย่างนี้ครับว่า วิชาการที่จบมาที่ที่พวกเราเรียนมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ภาคทฤษฎี
ครับ
นะครับ อย่างคนโบราณเนี่ยเขามีความฉลาดมาก ซึ่งถ้าท่านเคยศึกษาในเรื่องของรัชกาลที่ห้าก็ดี หรือสมเด็จโตก็ดี ในช่วงสร้างถนนราชดำเนินนะครับ เคยจินตนาการภาพออกไหมครับว่าถนนราชดำเนินมันกว้างแค่ไหน
ค่ะ
ยิ่งถ้าคนในอดีตเนี่ยจะงงเลยว่าสร้างทำไมใหญ่โตขนาดนั้น
อดีตบอกว่า เอ๊ะ สร้างให้ช้างเดินหรือเปล่า ทำไมใหญ่อย่างนี้
อ่าฮะมันมันทำไมใหญ่โตขนาดนั้นนะฮะแต่ในปัจจุบันเราเห็นแล้วไม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าคนเอ่อคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความคิดก้าวไกลขนาดไหนเขาคิดไปถึงห้าสิบปีร้อยปี
ครับ
นะครับ และเชื่อไหมครับว่า รัชกาลที่ห้ากับสมเด็จโตท่านปรึกษากันในเรื่องของการขุดคลองรังสิต นะครับคลองรังสิตที่เป็นสิบสองคลองนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของคนไทยเราเนี่ยตั้งแต่ภาคเหนือลงมาถึงภาคภาคกลางเนี่ยจะเป็นแนวราบลงมาอย่างนี้นะครับ น้ำก็จะไหลไหลจากภาคเหนือมายังกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขุดคลองรังสิตที่ในสมัยที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยก็เพื่อ
ครับ
ระบายน้ำให้ออกจากคลองช่วยรับน้ำคลองต่างๆ
ช่วยรับน้ำ ค่ะ
แต่นักเรียนนอกจบมาปุ๊บถมตลอด
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ป่าไม้ในบ้านเมืองเราก็ก็ตัดกันซะตลอดทั้งภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำลงมาเนี่ย
โดยไม่มีต้นไม้ช่วยสกัดเอาไว้
หนึ่งไม่มีต้นไม้สกัดสอง คลองที่ที่คนโบราณโบราณเขาเขาเพื่อรับน้ำมาก็ไม่มี
รับน้ำก็ไม่มี ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยรัชกาลที่ห้าท่าน มีแนวคิดว่าอยากจะให้เป็นเวนิสตะวันออกด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็คือเรือเนี่ยสามารถล่องจากทางภาคเหนือ
ค่ะ
จากสี่สี่แม่น้ำใหญ่นะครับ ไปถึงภาคใต้ได้
ค่ะ ค่ะ
เรือสามารถล่องได้เลยตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับ ถ้ามีคลองรังสิตมีอะไรต่างๆแล้วก็เป็นแมงมุมอ่าไอ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครแถวรังสิตก็จะเป็นแบบใหญ่แมงมุมไปเลยนะฮะ
เราสามารถนั่งเรือเที่ยวชมได้
ก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับ แต่อันนี้เราคงย้อนอดีตไม่ได้ แต่ผมให้เปรียบเทียบถึงว่าคนในอดีตเนี่ยเขา
ค่ะ
ครับ
คิดไกลเป็นร้อยปี
ครับ
ค่ะ
เป็นสิบแต่ว่าเราไม่รู้ว่าวิชาการในปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่ขอวิจารณ์แต่ให้ให้เปรียบเทียบว่าเป็นอย่างนั้นวิชาการนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ คนไทยเราเนี่ยนะฮะ ก็คงไม่เหมาะกับในการที่จะเอาหลักวิชาการอะไรที่เป็นของของฝรั่งมาเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องประยุกต์ให้เหมาะสมกับ คนไทยวิถีชาวบ้านด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของหลักการ ปกครองในด้านรัฐศาสตร์แตกต่างจากพุทธศาสตร์ยังไงนะครับ คือ รัฐศาสตร์เนี่ย ก็ มีแนวคิดหลักว่ารัฐทุกรัฐเนี่ยต้องมีรูปแบบหรือระบอบการปกครองที่เหมาะสมกับกับกับประเทศของตนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะทางเผด็จการ หรือไม่ว่าจะระบอบประชาธิปไตยเพื่อประโยชน์ของส่วนตัวหรือส่วนรวมก็ตามแต่นะครับ
ค่ะ
ทุกรัฐก็จะ ก็ก็จะเหมาะสมของของแต่ละแต่ละที่นะครับ แล้วก็ จะดูว่ารัฐไหนเหมาะสมอะไร แต่ถ้าทางพุทธศาสตร์ผมขอสรุปย่อๆเพราะเวลาไม่ค่อยมี แ
ครับ
ค่ะ
ต่ทางพุทธศาสตร์เนี่ยจะไม่มองในเรื่องของระบอบหรือลักษณะ แต่จะมองในรูปแบบของว่า คุณธรรมหรือจิตใจของผู้ปกครองเป็นยังไงนะครับในสมัย
ครับ
ค่ะ
พุทธกาลนะครับ กษัตริย์ก็จะจะมีระบอบกษัตริย์ ก็จะมีระบอบที่เรียกว่าสภากษัตริย์อยู่นะครับ
ครับ
แต่ได้ไม่มองจุดนั้น เพราะท่านมองว่า ระบอบไหนการปกครองใด ถ้าผู้นำหรือผู้บริหารมีจิตใจที่ดีเนี่ยได้ทั้งนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ ไม่ทั้งนั้นไม่ว่าเผด็จการหรือประชาธิปไตย ถ้าผู้นำ
ค่ะ
ครับ
ดีเนี่ยได้หมด
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆให้ท่านทราบ
ค่ะ คุณสำเพชรพูดถึงการปกครอง ต้องขออนุญาตย้อนถามไปที่อาจารย์ค่ะ
ครับ
ว่าอาจารย์คิดว่าการปกครองเนี่ย
ครับ
ศาสนามีส่วนอย่างไรในการช่วยในการปกครอง
อ๋อแน่นอนครับก็อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกครับว่าการปกครองที่จะ ให้มัน ง่ายให้มันเรียบร้อยจริงๆเนี่ยผู้ที่อยู่ภายใต้ปกครองถ้ามีจิตใจที่ดีแล้วเนี่ยแล้วก็ทำให้รู้เองอ่ะไม่ต้องเพราะว่าทุกคนมีศีลมีธรรมอยู่
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ไม่ต้องบังคับมาก
ไม่ต้องไปบังคับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นมาเองจากทุกคนในจิตใจของทุกคนโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นผู้ผู้ที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้ปกครองเนี่ยก็จะง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ทีนี้ถ้าเราพิจารณาผมมีข้อคิดอีกข้อหนึ่งว่า สำหรับประเทศไทยเราหรือประเทศในเอเชียเนี่ย
ค่ะ
รวมเข้าใจว่าคงรวมทั้งในแอฟริกาเราจะเห็นว่าจะไปแตกต่างจะแตกต่างจากพวกยุโรปหรืออเมริกาอย่างอย่างคนละแบบเลย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าทางเอเชียก็ดีหรือแอฟริกาก็ดีเราจะเชื่อผู้นำอย่างที่คุณสรรเพชรพูดนี้ถ้าผู้นำที่ดีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ประเทศนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างดีมากเขามีความซื่อสัตย์สุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ประเทศนั้นจะเนี่ยมันจะเชื่อผู้นำแต่อเมริกาเนี่ยเขาจะเชื่อโหวตฮะเชื่อคะแนน
ครับ
ค่ะ
ผู้นำจะ อาจจะทำไม่ไม่ถูกศีลธรรมอย่างบาง เราไม่ต้องวิจารณ์นะฮะแต่ขอให้มีโหวตประชาชนชอบใจเขาก็ได้เป็นประธานาธิบดีไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะส่วนไอ้ทางยุโรปนี่ก็จะเชื่อในเรื่องปรัชญาเรื่องหลักการอะไรมีเหตุมีผลนะ
ค่ะ
แต่ขอเราไม่ต้องไปวิจารณ์ประเทศอื่นเราประเทศมาดูประเทศไทยเราประเทศไทยเราจะเห็นว่า
ครับ
มีพระมหากษัตริย์มาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่กรุงสุโขทัยมาโน่น
ครับ
ค่ะ
ตั้งหนึ่งพันเกือบจะหนึ่งพันเจ็ดหกร้อยหกเจ็ดเจ็ดร้อยปีแล้วมั้งนะฮะ
ครับ
แล้วอยุธยาต่างๆก็
ค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่า ในตั้งแต่โบราณกาลมา การปกครองระบบประชาธิปไตยที่มีที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยจริงๆมันมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็ว่าได้
ครับ ครับ
ใครมีเรื่องเดือดร้อนก็ไป ไปเคาะระฆังได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคืออะไรฮะ เรานับถือ พระมหากษัตริย์เป็นพ่อ
ครับ
เป็นพ่อขุน
ค่ะ
อินทราทิตพ่อขุนบาง
ค่ะ
ขุนรามคำแหงมหาราชอย่างเงี้ยนะฮะเป็นพ่อขุนพ่อขุนทุกวันนี้เราก็
ค่ะ ค่ะ
เคารพบูชา
ค่ะ
เราเรียกพ่อหลวง
ค่ะ
พ่อหลวง
ค่ะ
คือพระมหากษัตริย์เนี่ยจะมี ทรงมีความเห็นในการปกครอง พระสงฆ์นิกรอย่างเหมือนพ่อปกครองลูกอ่ะต้องการที่จะให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขต้องการให้ประชาชนพระสงฆ์นิกรเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใคร ผมว่าในในประเทศหรือในไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่มีใครที่จะมา ทำได้ดีที่สุดเท่ากับพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ของประเทศไทยเราทุกยุค
ครับ
ค่ะ
ทุกสมัยจะเป็นอย่างนั้นตลอดมาเลยใช่ไหม
ค่ะเนื่องจากเรามีเวลาเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะ
อืม
คุณชนมีอะไรจะถามคุณสรรเพชรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คงเป็นคำถามสุดท้ายนะครับคุณสรรเพชรครับ
ครับ
ค่ะ
คือวันพรุ่งนี้รัฐธรรมนูญแล้วในฐานะที่คุณสรรเพชรเป็นประธานคณะกรรมการโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติใช่ไหมครับมีกิจกรรมอะไรไหมฮะในวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อประชาสัมพันธ์ครับ
ประชาสัมพันธ์
ครับ
เนื่องจากว่า <coughs> ทางโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติร่วมกับชมรมสวดพระคาถาชินบัญชรนะครับ ก็ได้จะขออนุญาตทางรัฐสภาในการร่วมกันรวมกลุ่มกันสวดมนต์นะครับ ที่หน้ารัฐสภาเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โดยมีท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรพิชัยโตวิทย์เป็นผู้นำในการสวดมนต์อธิษฐานนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันครับปฏิบัติบูชาอธิษฐานบูชา น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเสริมบารมีให้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ให้พระชนมายุยิ่งยืนนาน
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะทราบครับว่า เอ่อ เราขอพระราชอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดมานาน
ค่ะ
แต่ เราประเทศไทยเราไม่เคยพัฒนาไปถึงไหนเลย เราเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเปลืองยิ่งกว่าที่ใดในโลก
ค่ะ ค่ะ
อเมริกา
ครั้งเดียวค่ะฉบับเดียวค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับเดียว
เมืองไทยสี่สิบกว่านะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อครับว่าคงเป็นที่ขัดเคืองพระราชหฤทัยสมเด็จพระปกเกล้าเป็นที่แน่นอนนะครับ
สี่สิบกว่าฉบับ ค่ะ ค่ะคุณสันเพชรคะขอเน้นอีกทีค่ะว่าสวดมนต์ที่ไหนกี่โมงอีกรอบหนึ่งค่ะ
ในความคิดของผม ครับ ครับที่หน้ารัฐสภานะครับ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ของท่านพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะ
สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ค่ะ
วันที่สิบ
ขอเชิญทุกท่านพรุ่งนี้
ค่ะพรุ่งนี้นะคะวัน
นี่ครับ
นะครับ
ที่สิบ วันรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับ
เราไปสวดมนต์กันนะคะ
ครับ
ครับผม
ค่ะคุณผู้
ครับผม
ใช่ครับ
ชมคะ หมดเวลาแล้วค่ะนะคะ หวังว่าเราจะไปเจอกันนะคะ ที่รัฐสภานะคะสิบหกนาฬิกาถึง
รัฐสภา
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันนะคะ แล้วก็คุณชนเองก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ เอ่อศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรพิชัยโตวิวิทย์ค่ะ ท่านเป็นเลขาธิการโครงการสวดมนต์ค่ะ แล้วก็คุณสันเพชรนะคะ จันทเสน ท่านเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์โครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติค่ะขอบพระคุณทั้ง
ครับ
ขอบคุณมาก
สองท่าน
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของข่าวสารงานบุญกันนะคะ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งค่ะ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย เจษฎาเทคนิคมิวเซียม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่